สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ รับชมคลิปนี้ก็ขอให้ถูกขอให้เฮงขอให้ปังเลยนะคะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จะเป็นวิ่งบนเม็ดเดียวนะคะท่านผู้ชม เรามาดูกันว่าเป็นตัวใดบ้างนะคะ ขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เรามาดูกันค่ะ นี่จะเป็นรางวัลที่ 1 นะคะ อันนี้จะเป็นเลขท้ายข้อ 1 นะคะท่านผู้ชม มาบวกกันเลยค่ะ หลัก 10 นะคะ เลข 6 ค่ะ บวก 1 บวกกัน 3 ครั้งนะคะ ก็เป็นลงท้ายเลข 9 นะคะท่านผู้ชม เอา 9 มาวางค่ะ ดูอีกงวดที่ 2 กันนะคะ ก็ 9 นะคะ 7 บวกกัน 3 ครั้งนะคะ ก็ลงท้ายเลข 1 บวก 9 ก็เป็น 0 ค่ะท่านผู้ชม 0 ตัวเดียวแบบนี้ค่ะ 03 แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็น 38 382 อย่างนี้ค่ะ มาบวกกันต่อ 0 บวก 2 บวก 2 นะคะ ก็ลงท้ายเลข 6 นะคะ งวดที่ออก 626 ค่ะ งวดถัดมานะคะ 2 บวก 2 บวก 2 ก็แล้วกันนะคะ นี่ก็บวกกัน 3 ครั้งก็เป็นลงท้ายเลข 2 ค่ะ บวก 2 ก็เป็น 4 ค่ะท่านผู้ชม เอา 4 มาวางนะคะ ก็งวดที่ออก 48 481 ค่ะ ก็งวดนี้เข้าที่หลักร้อยนะคะ มางวดที่ 5 กันค่ะ งวดที่ 5 ก็จะเอา 481 มาวางนะคะ แล้วก็จะเป็น 559 ค่ะ 8นะคะ อันนี้9บวกกัน3ครั้งนะคะก็เป็นลงท้ายเลข7ค่ะ8บวก7เป็น15นะคะ งวดที่ออก598ค่ะ หลักร้อย2งวด3งวดแล้วนะคะ598แล้วก็จะเป็น1 1 5 4ค่ะ9นะคะ9บวก2ก็แล้วกันนะคะก็เป็นลงท้ายเลข1ค่ะ จะออกที่116นะคะ เรามาดูงวดที่จะออกกันนี้นะคะ งวดที่จะออกนี้จะเป็นตัวใดเนาะ เสร็จแล้วก็จะเอาเลขท้ายข้อ1นะคะท่านผู้ชมจะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็เป็นเลข0ท่านผู้ชมคิดว่าเลข0จะมีไหมงวดนี้ ท่านผู้ชมคิดว่ามีไหมคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกสูตรนะคะก็จะเป็นวิ่งบนเช่นกันนะคะอยู่ในคลิปเดียวกันเลยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมอีกสูตรจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นเลขหน้าข้อ1นะคะแล้วก็มาบวก7นะคะท่านผู้ชม ตัวเนี้ยเลข3นี้บวก7ค่ะก็เป็น0ค่ะ เอา0มาวาง บวก5แต้มนะคะแค่งวดนี้งวดเดียวค่ะ เข้าที่หลักหน่วยนะคะ ดูงวดที่2กัน6บวก7ค่ะ ก็เป็น เลข3ค่ะ ก็งวดที่ออก603นะคะ ก็เข้าที่หลักหน่วยนี้นะ มางวดถัดไป975ค่ะ แล้วก็บวก7ค่ะ ก็ลงท้ายเลข2นะคะ ก็ออกที่ แบบนี้ แล้วมาอีกงวดหนึ่งนะคะ บวก7ค่ะ ก็เป็น8นะคะ ก็เข้าที่หลัก10นะคะ ดูงวดที่5กันค่ะ งวดที่5นะคะ ก็จะเป็น122บวก7ค่ะ ก็เป็น9ค่ะ 598นะคะ มาที่หลัก10นะคะ หลัก10หลายงวดแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูงวดที่เพิ่งออกไปนี้นะคะ ก็จะเป็น729ค่ะ 729ลงท้ายเลข6ค่ะท่านผู้ชม แต่อันนี้กลับมาหลักหน่วยนะคะ ทำไมเขาไม่มาหลัก10เนาะ ก่อนหน้านั้นที่เราเคยลงไปเลขวิ่งนั้นนะคะ จะเป็น1นะคะ แต่อันนี้เรามาดูกันว่า2สูตรนี้เขาจะชนกันไหมนะคะ2สูตร3สูตรนี้ค่ะ เลขหน้าข้อ1ก็เป็น104ค่ะ ก็ยังเป็นตัวนี้อยู่นะ ก็ยังเป็นตัวนี้อยู่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเอามาดูทั้ง2สูตรเลยนะคะ สองสูตรนี้นะคะ เรามาดูตั้งแต่งวดนี้เลยนะคะ งวดนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้จะเริ่มต้นที่2ตัวนะคะ ก็มาสุดละตัวนะคะ แล้วก็มางวดที่2ค่ะ งวดที่2ตัวนี้มาเลข0ตัวนี้มาหลักหน่วยนะคะ นี่มา10มาหน่วยนะคะ แล้วก็มางวดที่3ค่ะ มางวดที่3นะ อันนี้มาหน่วยนะอันนี้มา10นะคะ ก็มาสุดละตัวเห็นไหมคะ เนาะ แล้วมางวดที่4นะคะ งวดที่ 4 ตัวนี้มาหลักร้อยค่ะ ส่วนตัวนี้มาหลักสิบนะคะ แล้วมางวดที่ 5 นะคะ งวดที่ 5 ตัวนี้มาหลักร้อยนะคะ ตัวนี้มาหลักสิบค่ะ ลายตาไหมคะ พอดีสีเหมือนกันเนาะ พี่ช้างก็ลืมเอาสีอื่นใส่นะคะ แล้วก็มางวดที่เพิ่งออกไปนั้นนะคะ ก็มาสูตรละตัวเช่นกันนะคะ ส่วนงวดนี้ก็ยังมาสูตรละตัวท่านผู้ชมคิดว่ามาพร้อมกันไหมคะสองสูตรนี้ช้างก็คิดว่าน่าจะมาพร้อมกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเขามาพร้อมกัน ก็ต้องหาแค่อีกตัวเดียวเองนะคะ แล้วก็เรามาดูอีกสูตรเก่าของเราที่เคยเข้านะคะจะเป็นสูตรนี้นะคะ เรามาเทียบชนดูอีกนิดหนึ่งนะคะ สูตรนี้เรามาชนกับสองสูตรนี้อีกนิดนึงค่ะ ส่วนตัวนี้จะเข้าตั้งแต่งวดนี้นะคะ ไม่ใช่งวดนั้นนะ ก็เข้าตั้งแต่งวดนี้เรามาดูตัวนี้เป็น0ค่ะ เป็น0 0ตัวนี้ก็เป็น0นะคะ ตัวนี้ก็เป็น0นะคะ แล้วก็มาโอ้ยมันไม่พอเนาะท่านผู้ชมดูดีๆนะคะ ลายตานิดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น4ค่ะ ตัวนี้เป็น8ค่ะ ตัวนี้เป็น1ค่ะ มารางวัลที่1เลยนะคะ แล้วก็มาอีกงวดหนึ่งค่ะ อ๋อ ตัวนี้ โอ้ รางวัลที่1พอดีเลย งวดที่ผ่านมานั้นนะคะท่านผู้ชม ตัวนี้เป็น1ค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้เป็น1นะคะ แล้วตัวนี้เป็น6ค่ะ ตัวนี้เป็น1ค่ะ นะ ส่วนงวดนี้เขาชนกันที่เลข1นะคะ ชนกันที่เลข1เป็นแบบนี้นะคะช้างคิดว่าไม่น่าจะเบิ้ลแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราหาอีกตัวหนึ่งถ้าสมมุติว่าเขามาตามนี้นะคะท่านผู้ชม หาเอามาประกบกับ2ตัวนี้ก็เลข6กับเลข9หรือเลข7ประมาณนั้นนะคะท่านผู้ชมตัวกันนะคะ เดี๋ยวพี่ช้างลองเขียนให้ดูสักนิดหนึ่งค่ะเราวิเคราะห์สักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าเขามาแบบนี้นะก่อนจะวิเคราะห์เดี๋ยวพี่ช้างเอาอันนี้ให้ดูนิดหนึ่ง เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะบอกว่าไม่เกี่ยวกัน แต่ว่าเขาก็เป็นชนแล้วเด่นตัวเดียวนะคะท่านผู้ชม งวดที่แล้วเขาไปล่างนะคะ ส่วนงวดนี้ที่เลข2ใช่ไหมคะ2นี่ไม่เท่าไหร่อ่ะพี่ช้างคิดว่านะเลข2นี้นะคะมาเรามาลองจับคู่ดูนะคะเอาตั้งแต่แบบนี้เลยนะ อย่างนี้นะคะอย่างนี้นะ ลองใส่ดูค่ะ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ มาอีกตัวหนึ่ง มีประมาณนี้นะพี่ช้างคิดว่านะ ตัวนี้ ตัวที่คิดว่าถ้าสมมุติเขามาตามนี้ตัวที่เด่นๆนะ แบบนี้ แบบนี้ แล้วถ้าสมมติเราจะเป็นตัวกันนะคะ ก็จะเอา นี่ก็กันนะคะ ครบทั้ง 10 ตัวแล้วมั้งคะเนี่ย <laughs> ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม ก็หากว่าชอบก็แคปไว้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาพบกันอีกคลิปหนึ่ง สองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ ก็น่าสนใจเช่นกันนะคะ สูตรนี้นะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้โชคดีค่ะ เฮงๆ ปังๆ ทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะคะ ก็จะเป็นสูตรอันนี้ที่เราดูกันเนาะ เป็นประมาณนี้ค่ะ สูตรนี้นะคะ ก็ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ